กราบสบายดียามเช้าๆทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าอากาศดีเนาะทุกคน แล้วเราก็ดีใจเนาะเพราะว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเป็นคลิปที่ว่าบรรยากาศคืออบอุ่นเนาะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องทุกคนมาเบิ่งความสามัคคีของคนในหมู่บ้านเฮาเนาะทุกคนซึ่งก็เป็นหยังคือว่าเอิ้นความสามัคคีของคนในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮิงๆได้มาเฮ็ดเวียกร่วมกันทวนเทื่อหนึ่งทุกคนแบบคือแบบว่าคนในหมู่บ้านแบบได้แม่นสิอยู่ไกลกันก็แม่นเนาะทุกคนแต่ว่าโดนๆสิได้มาเห็นหน้าเห็นตากันแบบว่าได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานร่วมกันเทื่อหนึ่งถ้าบ่ได้เอาบุญบ้านก็คือบ่ได้เห็นกันเนาะทุกคน <laughs> ก็แบบก็เห็นอยู่เห็นแบบผ่านๆนะแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเฮาดีใจเนาะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่เฮาถวายของมื้อนั้นเนาะทุกคนแล้วก็มีแม่เพิ่นอยู่อ่าเวียงจันทน์เนาะทุกคนอ่าชื่อแม่อ่าคำเพียรคำเพียรเพชรสดากรเนาะทุกคนอ่ามื้อนั้นนะลูกชายเพิ่นบริจาคของเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้แม่เพิ่นได้บริจาคสีเนาะทุกคนก็คือทั้งเบิดมีสีรองพื้นห้าแล้วก็สีขาวห้าถังเนาะทุกคนคือแบบว่าเพิ่นเห็นกำแพงวัดบ้านเฮาเพิ่นบอกว่าสีมันเก่านะทุกคนมันลอกไปแล้วนะเพิ่นก็เลยแบบอยากบริจาคนะทุกคนอยากซื้อสีมาบริจาคให้วัดเฮาหรือว่าอยากร่วมอ่าทำบุญนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะหลักก็เว้าบ่เป็นคือกัน <laughs> เว้าบ่เก่งปานใดเนาะก่อนอื่นก็หลักก็ขอให้แม่เพิ่นมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะทุกคนมีอายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้แม่เพิ่นมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะทุกคนแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่ว่าจังใดเนาะทุกคนขนาดอากาศยังเป็นใจฝนน่ะก็สิตกเนาะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วนะมันแดดร้อนร้อนร้อนจนเฮาไปไสบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้คือแบบฝนตกลงมาเนาะถ้าแบบตกแห้งก็บ่ได้ทุกคนมันสิสีมันสิลอก <laughs> นี่นี่อันนี้คือกำแพงที่ว่ายังบ่ทันละทาเนาะวัดอันเฮาน่ะกำแพงนี่นะเฮ็ดแล้วก็ทาสีเนาะทุกคนแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดได้จักปีเนาะทุกคนนี่มันคือแบบมันก็แตกแน่แล้วเนาะแล้วก็กำแพงมันก็สิแบบมันหลอนนะทุกคน อันนี้เป็นสีหยังก็เขาเอิ้นหยังก็
สีขาว
อันนี้เป็นสีขาวทุกคน อันนี้หาถังสีขาวนี่นะหาถังถังละพันบาทแบบนี้ก็หาพันถังละพันเลยห้าพันบาทแล้วก็เป็นสีรองพื้นสีรองพื้นนี่ใช่ปะโอ้
สีขาวไปก่อนเลยค่ะ
อันนี้สีห้องเขาเอิ้นสีรองพื้นนั่นอะไรเนาะอันนี้สีถังทางหน้าอีกทางหนึ่งเป็นหาเนาะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าทาแล้วทางหน้ามูลค่าก็คือแบบสีอันนี้ก็ทางละเก้าร้อยนะทุกคนสีรองพื้นแต่ว่าสีขาวนะแต่ว่าสีขาวนะทางละพันบาทเนาะทุกคนเฮารวมเงินก็เฮาไล่เบิ่งประมาณเก้าพันห้าร้อยบาทนี่แหละทุกคนผิดถูกจั่งใดก็ขออภัยหลายเนาะ <laughs>
หมดแดง หมดแดง
ตอนนี้สลัดกำลังได้บุญ
มันบอกเลยบดแดง
เออ
มันเหี่ยวชะตาบ่
ฮะ
มันเหี่ยวชะตา
เออมันกัดตาเออ <laughs> มันสิแล่นเด้อ
มันเหี่ยวเห็ดตา
อ๋อเหี่ยวใส่ตา
มันอยู่ใต้ร่มเลยเหรอ
ข้างนอกนะมันบ่ได้หกทุกคนอันนี้อีแม่เรากวดแล้วกวดอันใบไม้ออกเบิดแล้วก็มันคือแบบทาได้เลยแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้มันเป็นใจเนาะคือฝนสิตกนี่ปกติแล้วมันสิร้อนกว่านี้
สามนิ้ว อย่าคือเป็นใจอยู่อะคำตก
ร้อนจน
ว่า
มานี่นะเป็นเมน
การมันฮอดนะยาเลย
อันนั้นร้อนน่ะบ่ไหวเนาะไอ้นวลเนาะ
บ่ไหวแล้ว
ขนาดนี้ผมเมื่อยนะ
คือบ่ทาถ้าร้อยทาแหละ
เอาแก
ไม่อันนี้มันคือ
สองเก้าสามศูนย์
ครับ
เด็ก
โอ้ย
โอ้ยพอดีเลย
ลายของเพิ่นน่ะแช่ไว้นะเอ้า
พอดีค่ะ
เอาเราก็อยากทา
แข็ง
สีเหลืองสียังใส่ก็ได้เนาะ
อากายาแหละสีเดียวกันนี่แหละมันจะเป็นเอกภาพกันเบิดบ้าน
ได้เบิดแล้ว สีเดียวกัน
อันนี้
ครับ
คนละสี
มื้อนี้ก็เราได้เห็นความสามัคคีของชาวบ้านในหมู่บ้านเราทุกคนโดนๆได้มาพ้อกันเทื่อหนึ่งได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานร่วมกันคันบ่มีคันคันคันบ่มีงานบุญก็สิบ่ได้เห็นหน้ากันจักไผไปอยู่ไส
ไปไปนี่ไฟจ้ะ เลย
เด้มาแล้ว
มาเอาแนวตัดหญ้ามาตัด ถ้าทางในนะ
อันนี้คือว่าตัดหญ้าตัด
ตัด
ว่าเฮานี่กองกองไว้เฮามีสูตรมีเติม
รถนี่เล็กดับปานไกล
อ่าลดระดับแล้วพี่อ้ายอันนี้คือแบบยังบ่ได้ลงมาเบิดแต่ทุกคนบ่ได้มาแบบเบิดบ้านกันมาเบิดบ้านคนสิหลายกว่านี้แต่ว่านี่แบบผู้ใดที่ว่าเขาเจ้าอยู่เรือนก็บ่ได้มีเวียกไปไสก็มาช่วยกันนะแต่ว่าผู้ใดที่เขาเจ้ามีเวียกมีงานหยังเขาเจ้าก็บ่ได้อยู่เนาะเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะทุกคนก็เลยแบบคนบ่หลายปานใดเนาะส่ำนี้ก็หลายแล้วล่ะว่าแต่คิดว่าทานน่ะสิใช้เวลาอีกโอ้สองมื้อบ่จัก สองสามมื้อบ่จักอันนี้คือสิแม่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันบ่แล้วแน่นอนทางในกับทางนอกทาเบิดสองเลยนี่ทางในกับทา
ข้างนอกอาจสิแล้วมันแต่ข้างในน่ะบ่แล้วเพราะว่าบ่ได้ทา
<laughs> ทางในบ่
ทำ
เอ้าฝนมา ทาสีบ่แล้วจนทุกคนฝนมาแล้วคือมื้อนี้มันข่าวว่าฝนสิตก <laughs>
เจ้าเจ้าเจ้าก่อนเจ้าก่อนคนมาแล้ว เออ นั่น
มันสิตกเฮิงอยู่บ่เฮิงอยู่บ่
เขาเอาคนติดโจกยกเขา
ฝนมาแล้วทุกคน
อืมคนติดโจกยกเขาเอา
อากาศก็เป็นใจขนาด เป็นใจหรือว่าบ่เป็นใจ ฝนเพิ่นพักเบรกให้แต่ว่าทางนั้นน่ะยังเผาเฉยเอ้ยมันคือบ่หมอดแสดงว่าฝนบ่ได้แรง <laughs> ฝ่าฝนก็ฝ่าอยากตกก็ดีแต่เก่าก็บ่ตกแล้วมาตกก็ตกมื้อนี้หาตั้งแต่เฮิงเนาะ
ตกนี่แหละถ้าเฮ็ดบุญจะชุ่มเย็นบ่
ไอเห็ดบุญละชุ่มเย็น พอบ้านนะอยู่ <laughs> ผู้ใดเก่งโอ้ตากหอดพ้นพวก เขาเจ้าลงมานำหลังเนาะพูดติว่าเขาเจ้ามาห้องก็มาแต่เวียกแต่งานนะ อย่างน้อยเขาก็ได้เห็นบรรยากาศอบอุ่นเนาะทุกคนปกติก็ถ่ายแต่คลิปนะอยู่เนาะกินหาอยู่หากินมื้อนี้ก็เฮ็ดบุญเนาะทุกคนเฮ็ดบุญไปนำเฮ็ดหาอยู่หากินไปนำนั่นแหละเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะทุกคน
ขยันเลย
เราตัดออกเลยเซยเนาะ
คนละกับคนละกระต่าย เราเป็นเปียก
อ่าตีควันมันถือกันกับอันฝนทุกคน
มันถึงกับคน
เอองามดิ อูด อ่าติโทแนมมาแต่ไกลเนี่ยควันกุ้มกุ้มนั่นนี่นี่นะบ่แห้งนะต้นพุพุ่นเนาะ แค่แต่ว่าฝนมันตกลงมาแหละพื้นมันบ่เปียกเอ้ยบ่แห้งปานใดแหละไฟมันบ่ลาม ถ้ามันฝนบ่ตกนะมันแห้งแล้วเรายังแห้งอยู่บ่ละควันมันตก
อืมคนตกสามเม็ดหนึ่ง
จนตกสามเมตรเบิ่งนับเบิ่งด้วยเสือนี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่ายามพ่อกับยาคูเพิ่นบ่ได้อยู่ในวัดทุกคนเพราะว่าเพิ่นไปอันแจกเฮ็ดบุญเขาเจ้าเฮ็ดบุญเขาเจ้านิมนต์ไป บ้านวัดบ้านอื่นก็เลยบ่มียาพ่ออยู่ในวัดมีแต่ ชาวบ้านมาเฮ็ด ทำความสะอาดแล้วก็ทาสีวัด แต่พ่อเพิ่นมาเพิ่นก็ตกใจแล้วเพิ่นบ่เคยเห็นว่าอย่าขุดเลยเขาเจ้าว่าสิตาโกนขุดหนทาง
มีที่เลี้ยง
เออ
พี่อันนี้สิเดียว
สบายดีทุกคน
เอาเอามาแล้วคันว่าในนั้น
จะพิมพ์ใหม่
มื้อนี่หาวเลยพี่น้อง
นะ
คือเอาพี่น้องชาวบ้านอุดมไซหั่นน่ะความหาว
หวานเอาดมใจ
ห่าวตั้งแต่ท่าชีบ่ได้เด้อ
น่ะ เออฝนตกซ้ำนี่ก็ยังแบบออกไม่เรียก <laughs> มื้อฝนบ่ตกบ่ว่ากันเฮ็ด
อันแด
ใจชูกูข่าวคีบตั้งแต่ชูอาโก้ยผู้ข่าวจะข่าวเลยได้กูนะ
แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก
เอาผู้ขายเขาเนี่ยกูบอกจบดีจบดี
เห็นดีว่ามันบ่ลาม ก็เลยลงมาจูด
มีทางล้างนั่น
ผ้าห้องพี่น้อง
คือกระเรียนทั้งหมด
บ่แบบมื้อนี้นะบรรยากาศมันดีเลยเนาะใครมาเฮ็ดเวียกกับมันมันบ่เมื่อยพี่น้องแต่ว่าข้อเสียคือฝนตกมาจังซี่นะเขาบ่อยากให้แข่งบ่ได้ย้านบ่สบาย
เออมันขาวทาเลย อ่ะ บ่ได้แข่งฝนเขาเอิ้นตากฝนถ้าเราแข่งนะเราต้องแล่นแข่ง
ตกแห้งอะไร
ต้องทุกคน จ้า <laughs> คือขึ้นจำได้เบิ่งแต่ควันไฟทุกคนอ่ามาแล้วน้ำเฮาทุกคนมีน้ำแข็งอยู่
มาไผ่เถอะมาให้จะว่ามาประกอบ จองได้ค่ะ เออได้อันนี้บ่ มันเชี่ยวนี่บ่
ป๊าดควันน่ะงามเลย
เอาน้ำแข็งมาบ่บ่น้ำหนาว
อย่ายืนตากฝนเลยครับมันสิเบิดก่อน
โอ้ก่อน
ได้จักตุก เอาไปตั้งนี่ก็ได้ได้จักตุกของมึงดู อ่าได้หลายเติมเนาะ
ก่อน
แม่แม่ตะเวนน้ำป้าสลัดเลยน้องเฮานะ แม่ตะเวนน้ำลูกน้ำน้ำ
โอ้บักห่านี่ หัวดีแท้
แล้วบ่มีจอกมึงไปเอามาจะเอาจอกเพื่อนกัน จอกยางหาตุ๊กเนาะ น้ำแข็งโอ้ ฝนตกกันเนี่ยกินแล้วเนี่ยยันตับสมเป็นเมียหัวบ้านลีแล้วเอาจอกยางมา
แจกนี่นะ
กินน้ำเด้อ
กินน้ำจมน้ำวัด เออเด้อ
แม่ แม่มาเย็นน้ำแม่ แม่พ่อบ้านเย็นน้ำเสิร์ฟหยอกเราจือๆแม่หยอกมะขามนะเก็บไปใส่ต้มไก่นะแม่
เด้อพยากเด้อ
ก็หยอกมะขามพอดีต้มอึ่งเลยเนาะ
เออแม่นเลยเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่มี
เป็น
ต้น
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เงินหายไปสืบเป็นแหละ
มันบ่ได้เอากระติกลงมาเนาะเออเอาแบบนี้แหละเอาแกนิก ฝนเศร้าแล้ว งามดีทุกคน
แกงอันนี้เนาะ
งาม
ชมใจนะสาว
งามดีเนาะ กินยากันกิน พอได้มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เมื่อยทุกคน
ไปไปมันมาเลย
เอาไปตุกไปตุกมันเบิด ป้าลูกแห้งเลยดิ โอ้ย มันเป็นไหมวิกเนาะ เป็นบึ้นเหรอ ร้องต่อเนื่องเลยทุกคน
อย่างที่ทุกคนฟ้าห้อง บอกว่าเห็ดบุญค่ะฝาสิบ่าวอะ <laughs> เขาคือสิกี่บ่าวแม่ง เห็ดเห็ดบุญมือเดียวผ่ามา
วันนี้ โดนๆจะได้เฮ็ดอันกิจกรรมร่วมกันกับอ่าคนในหมู่บ้านเนาะทุกคนนี่แหละเฮ็ดบุญนั่นแหละเหมือนกิจกรรม <laughs> เดี๋ยวแปลบอกว่าเฮ็ดบุญแล้ว <laughs> ผ่าผ่าคือสิขี้ผ่าแพง <laughs> บอกว่าผ่าฝนสิใจหลายปานนั้นเนาะทุกคนตอนนี้ก็ยังฝนตกลงมาคือว่าชุ่มเย็นเนาะทุกคน อ๋อ ติโทหมอก <laughs> หมอกควัน ควันมัน มันควันแล้วฝนมันตกลงมาแล้วไฟมันลุกบ่ได้ทุกคน บ่แม่นมันควันฝนตกลงมาใส่แล้วไฟมันลุกบ่ได้แล้วมันควันคือแบบ ตอนนี้ภารกิจทาสีเฮาก็คือพักไว้ก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าฝนมันได้ตกลงมาแฮงตกแบบว่ามันตกเรื่อยๆนะซ้ำเก่าตลอด มันบ่ได้ตกอ่ามาแล้วเจ้าอู้ยควัน อืมแต่ว่ากองนั้นน่ะบ่ไหม้บ่เหมาะเชย <laughs> มันมันอยู่ในความมืดพระเอกนะ <laughs> เดี๋ยวออกมาแล้ว <laughs> อย่าบ่ย่านเป็นลมบ่มาติพระเอกขี่ม้าขาวแม่นี่นี่พระเอกอยู่ในควันไฟทุกคน เจ้าก็เข้าไปอยู่หันบ่ย่านควันมันคอกอันนี้เฮิงๆกินได้มาพอกันเทื่อหนึ่งพี่น้องพากันโคบัดนี้อุ้ยหนาวแล้วสลัดมันสั่นเลยคือแบบว่าภารกิจมื้อนี้ก็คือสิแบบบ่ได้ทาดอกพี่น้องสีนั่นล่ะคิดว่าคือสิหยุดไว้ส่ำนี่แหละเพราะว่าคือสิแบบได้เผาแต่ขี้เหงื่อเพราะว่ามันจั่งใดน่ะฝนมันตก อากาศมัน <laughs> มันชุ่มฉ่ำนะมื้อนี้นะกันสิว่าอากาศบ่เป็นใจก็อยากคือว่าเพิ่นตกลงมาย้านเฮาร้อนย้านเฮาเมื่อยเนาะทุกคน แต่ว่ามันก็ทาสีบ่ได้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นห้องน้ำเก่าเด้อทุกคนพุ่นห้องน้ำใหม่ตัวพู้นแล้วก็อันนี้เป็นกุฏิเนาะกุฏิตัวใหม่กับตัวเก่า แล้วก็ตัวเก่าตัวพุ่นวัดบ้านเฮานะเด่นตัวเก่าตัวพู้นในวัดตั้งแต่เข้าลัดมาอยู่บ้านใหม่ๆพุ่นแหละได้สามสิบปี เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนเนาะหลังจากที่ว่าบ่ได้ทาสี อันนี้เป็นยอดไห้เฮาก็คือแบบกินกับก้อยกุ้งแซ่บเลยนี่แต่ว่าอยู่วัดเขาเจ้าบ่กิน <laughs> กินนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ได้เก็บ <laughs> บ่กล้าเก็บคันบ่ขอนำเพิ่นแต่ก็ยังมีไฟอีห่มอยู่ <laughs> เด้เนี่ยอันนี้วัดบ้านเฮาตั้งแต่หลัดยังเป็นเด็กน้อยพี่น้องหลัดจำความได้เลยว่าขึ้นมาทางนี้แม่แม่เฒ่าพาลงวัด <coughs> เด่นใหม่เบิดวัดบ้านเฮาตั้งแต่บ้านมาตั้งใหม่เลยมีทางประตูขึ้นแล้วก็สิมีหมออุเฮาจำได้ว่าทุกคนว่าเคยมาตะกี้แม่เฒ่ามาลงวัดแล้วก็ลงมาอยากลงอยากลงนะอยากลงมาวัดนะอยากกินแบบขนมเด้เวลาลงมาแล้วยาพ่อยาครูเพิ่นจะเอาขนมให้เด็กหน่อยเพราะว่าเด็กหน่อยลงมา <laughs> ได้กินขนมแล้วติดที่เด็กหน่อยบัดอันนี้สิเป็นกุฏิใหม่ที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่ก็งามเนาะทุกคนแล้วแหละกุฏิใหม่นี่ห้องน้ำอืมทางหลังเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าหลายเนาะก็ร่มรื่นแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นปลูกต้นไม้นะนี่ต้นต้นไม้เพิ่นปลูกเองคันเฮาสิตัดสิหยังก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนคือสิบ่ได้ทาดอกเนาะสีมื้อนี้เพราะว่าฝนมันตกแห้งแล้วนี่ แห้งไปเรื่อยๆทยอยเมื่อนำก็มีเปียกเบิดชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น <sighs> เออทุกคนบรรยากาศมื้อนี้เนาะคือแบบว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งฝนเนาะพี่น้องความชุ่มชื่น <laughs> แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่ว่าอบอบอุ่นนั่นแหละเนาะทุกคนบ่อุ่นจังได๋เนาะไผควันควันแบบคุ้งไปเต็มเฮือนเฮาเลยจนบ่เห็นเฮือนแบบนี้นะนี่บางเฮือนมาเลยคือเบิ่งแต่ว่าใบไม้นะทุกคนมันแห้งส่ำใดฝนตกมาแห้งๆมันยังบ่เซาไหม้อยู่เด่นมันแห้งทั้งลุ่มมันเพราะว่า มันแห้งเหิงหั้นนะ อันนี้คือแบบว่ามันไหม้เบิดแล้วแล้วแล้วฝนตกลงมาใส่แล้วมันก็เซาไหม้ ไปเมือ บ่ได้สานต่อ <laughs> ฝนมันตก และตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้ว ก็หิวข้าวโอ๊ยควันไฟ นี่ทุกคนทางนี้แล้วแล้ว อันนี้เป็นสีรองพื้นซื่อๆยังบ่ทันได้แล้วเด้อ ยังทาสีขาวทับอยู่ เพิ่นก็สิเอาทาฮอดไส ก่อนที่ว่าฝนมันสิตกลงมา เออทาฮอดพู้น บ่แล้วเสย เด้ งามแล้วเด้ส่ำนี้ก็เด่นแล้ว อืม เขาเจ้าทาฮอดข้างพู้น กับข้างนี้สองแง่
ครึ่งเลย
บ่ทันได้ครึ่ง <laughs> เอ๊ะมันบ่ออกได้มันติดเหรอ
มันสิออกเบิดเนาะ
อืม ได้ส่ำนี้ทุกคน โอ้ทางเปื้อนแล้วเนาะ ทางเปื้อน ฝนมันตกแล้วก็เปื้อนโลด มื้อนี้ได้ทำความสะอาดแล้วก็ได้สีสองข้าง มื้ออื่นคือสิแล้วบ่จัก มื้อนี้เราก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยว บัดแล้วบัดแล้วจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่ามื้อนี้ยังบ่ทันแล้วทุกคน ฝนมันตกมาก่อน
แค่นี้เป็นหนังผงละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน เดี๋ยว อยู่ดีมีแรงแล้วก็มีความสุขกันเบิดทุกคน <laughs> ยังบ่ทันละจบเด้อยังมีคลิปต่อไปอยู่เนาะทุกคนเพราะว่ายังบ่ทันละแล้วเนาะก็เลยแบบว่ามื้อนี้เอาภาพบรรยากาศความสามัคคีของคนในหมู่บ้านเราซื่อๆเนาะทุกคนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะทุกคนหรือว่ามื้อใดก็ได้เนาะไปไปแล้วเนาะทุกคนบ๊ายบาย น้ำฝนตกแรงเลยทุกคน ทุกคนกินข้าวเปียกแล้วแล้วหิวข้าว กินข้าวกันเลย
คนกินข้าว
ใช่คนค่ะ
อืม
จบเลย
ผม ฮะ
พี่ยินกิน
อย่ามันทนละแห้งอย่ามันคันก้น
มันแข็งอ่ะ
มาไปบักอก ฝนเช้าแล้วก็มา แล้วร้อนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน จำได้เพ้อก็จำ
มันเป็นน้ำแกง
เมื่อย